ลัคนาราศีมังกร ดวงการงานในเดือนกุมภาพันธ์ 2568 ครับ ดาวพระศุกร์เจ้าเรือนการงานครับครองมาตรฐานปัจจุบันที่เรียกว่าดวงมหาอุดครับงานดีที่สุดเด่นที่สุดใน 12 ราศีครับเด่นที่สุดในรอบปีครึ่งสำหรับชาวมังกรนะว่างานดีเงินเดินดีมากๆครับ พร้อมนะแล้วก็มีโอกาสเห็นช่องทางงานใหม่ๆด้วยนะเจ้าเรือนปุตตะเนี่ย รายได้พิเศษรายได้เสริมกิจการที่2รายได้ที่3เกิดขึ้นครับใครทำงานประจำงานบริษัทช่วงนี้เนี่ย ได้รับการสนับสนุนช่วยเหลือจากผู้หลักผู้ใหญ่หัวหน้าเจ้านายเป็นอย่างดีเยี่ยมนะครับดาวมาคู่กัน มีโอกาสที่จะ ขยับขยายการเติบโตเรื่องของหน้าที่การงานเป็นอย่างดีครับเรื่องของงานประจำงานบริษัทมีลูกน้องบริวารที่ดีมี เครือข่าย connection ที่ดีครับงานอะไรก็แล้วแต่มักจะสำเร็จแล้วก็มักมีผลตอบแทนที่เกินคาดครับ ใครที่เป็นเจ้าของกิจการร้านค้านะช่วงนี้ถือว่างานดีที่สุดแล้วนะครับอยู่ที่เรือนสหัชชะด้วย ขายดีมากครับขายออนไลน์ทางไกลนำเข้าส่งออกซื้อขายแลกเปลี่ยนต่างๆคุณหยิบจับทำอะไรก็เป็นเงินเป็นทองได้หมดนะครับดวงชะตาเช่นนี้นะดวงเศรษฐีเปิดแล้วนะครับตั้งแต่ต้นเดือนเลยนะ มีเงินมีทองได้หมดแล้วก็ไปอยู่คู่กับดาวราหูเรื่องของการเงินโดยตรงครับต้องว่าดวง ชาวมังกรเป็นมังกรทองได้เลยนะครับสร้างเนื้อสร้างตัวได้นะครับข่าวดีรออยู่ครับ ลัคนาราศีมังกรดวงการเงินในเดือนกุมภาพันธ์ 2568 ครับ ชาวมังกรครับมีดาวพระราหูครับเจ้าเรือนการเงินโดยตรงครับเดือนนี้มาตรฐานเดิมเดินไปข้างหน้างานยังคงโฟลว์ยังคงไหลลื่นแล้วก็วาสนาคุณก็ไปอยู่ตรงนั้นแหละครับ ก่อนหน้านี้อาจจะวิตกจริตคิดกังวลเรื่องของรายรับรายจ่ายนิดนึงแต่ดาวมันเดินดีขึ้นแล้วนะครับดาววาสนาเนี่ยฉะนั้นการเงินก็ไปข้างหน้าแล้ววางแผนไปข้างหน้าได้อีกนะเงินมีแต่ต่อยอดเพิ่มมูลค่าหรือธุรกิจของคุณได้นะครับการเงินกลับมาดีขึ้นแน่นอนนะครับที่สำคัญเนี่ยต้องบอกว่ามีข่าวดีครับพระศุกร์นะ เรื่องของสภาพคล่องของคุณกลับมาดีขึ้นด้วยนะครับเรื่องของบริหารรายรับรายจ่ายดีขึ้นเพียงแต่ช่วงปลายเดือนมีคนมาขอความช่วยเหลือทางด้านการเงินของคุณครับให้ไปไม่ได้ครับให้แล้วเสียใจเสียทั้งเงินเสียทั้งมิตรภาพนะครับการเงินดีมันก็ใจฟูขึ้นนะแต่ต้องยั้งใจนิดหนึ่งครับดูแลคนในบ้านดีกว่านะครับ ส่วนรายได้พิเศษนะถือว่ามีครับมาจากงานที่ทำอยู่นั่นแหละครับหรือว่าเห็นโอกาสช่องทางรายได้งานใหม่ๆด้วย ใครที่เป็นนักลงทุนนะสายความรู้ความสามารถนักลงทุนเก็งกำไรซื้อขายแลกเปลี่ยนช่วงนี้ก็ต้องดูให้ดีนิดนึงครับอาจจะติดขัดอยู่นิดนึงนะหรือว่าใครเป็นสายเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงถือว่าช่วงนี้มีดวงโชคลาภก็จริงแต่ได้มาแล้วควรบริจาคทำบุญส่วนหนึ่งไว้นะครับจะได้รักษาลาภผลส่วนใหญ่ไว้ได้ครับขอให้คุณมีดวงชะตาที่ดีมีโชคลาภที่ดีทางด้านการเงินที่ดีเป็นของคุณนะครับ ลัคนาราศีมังกรดวงโชคลาภในเดือนกุมภาพันธ์ 2568 ครับชาวมังกรพื้นชะตาเดิมเนี่ยมี ดาวอังคารแล้วก็ดาวพระศุกร์ครับเป็นดาวนำพาซึ่งโชคลาภดาวกระตุ้นทรัพย์ดาวส่งเสริมเรื่องของความสำเร็จเรื่องของ โชคลาภแบบฟุกลาภลอยลาภที่รับจากการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงด้วยนะครับทั้งนี้ในเดือนนี้พระอังคารยังตำแหน่งเดิมไม่ได้ย้ายไปไหนนะครับ มีโชคมีลาภอยู่แล้วนะเพียงแต่ได้มาแล้วแนะนำแบ่งส่วนหนึ่งบริจาคหรือทำบุญไว้นะครับท่านจะเก็บรักษาและผลส่วนใหญ่ไว้ได้ไม่เช่นนั้นมันจะมีบ๊ายบายรายทางรายจ่ายนะครับ โดยที่มีดาวกระตุ้นทรัพย์คือดาวพระศุกร์นะเป็นตำแหน่งดวงมหาอุดนะครับโชคลาภเด่นที่สุดใน12ราศีเด่นที่สุดในรอบปีครึ่งครับช่วงนี้จะหยิบจับทำอะไรถ้ามองเรื่องของการทำงาน คืองานมันจะสำเร็จโดยง่ายและได้เงินที่คุ้มค่าครับการค้าขายถือว่ารอฟังข่าวดีได้เลยนะครับหยิบจับเงินก้อนได้เหนื่อยแต่ได้เงินเยอะนะครับ ใครทำงานต้องเป็นนักลงทุนเนี่ยถือว่ามีโชคลาภการลงทุนแล้วสายเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงต้องว่ามีข่าวดีตลอดทั้งเดือนนะครับพระศุกร์ช่วยเหลือเรื่องของโชคลาภก้อนใหญ่อยู่แล้วนะครับ รอฟังข่าวดีได้นะครับโชคลาภลอยลาภแบบฟุกเนี่ยส่วนที่มาที่ไปของเลขมงคลเลขเสริมดวงอย่างไรนั้นมีอธิบายในคลิปถัดไปนะครับท้ายนี้ขอให้ท่านมีดวงชะตาที่ดีมีโชคลาภมีโชคก้อนใหญ่เป็นของท่านครับ